พวกเรา aloha วันนี้เรามาเล่นน้ำกันนะครับ
เย้
โดยการเปิดตัวอย่างอลังการ
หุบปาก
มึงเอา stop หยุด
ไปแล้ว
Stop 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 ตรงกลาง stop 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 stop
ดอกคนตาย ไป ยังแม่ โอ้ยหนึ่งไปหมดเลย
มา
เอาขึ้นยังไงวะ เอ๊ะคุณมาไหนวะ ตรงกูต้องขึ้นไหมเนี่ย
มานี่เลยล่ะ
ติดต่อกันเลย
เลิก สัตว์เอ้ย
โทษ โทษกู
มึงหัว แม่งถีบหน้ากูสัตว์เอ้ย
พอไอสัตว์ stop
แรงกระโดด
เนี่ยขึ้นเลย
ทางนี้ก็ได้ไหม
เป็นไงบ้าง
อ้าย
อือหือ
เฮ้ยได้ตอนกูตีลังกาเหรอ เฮ้ยเนี่ย
ไอ้นี่ดีกว่า แสดงให้มาไอ้สัตว์
ให้ไปน้ำให้กูหน่อยนะ
ไม่เอาไอ้สัตว์มึงลุก
มึงเอาไปเอามา
ไอ้สัตว์
เฮ้ยจับมือจับมือจับ
อ้า
เลยทุกคน
เฮ้ย
เราจะเล่นอะไร ไปเล่นหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
เอ้ยแฟรงค์ ลงทางนี้ไหม เล่นสไลเดอร์แล้วลง
ไอ้เหี้ย ยังเพลงยังมีหมดแต่เล่เล่เล่
งูอะ
เนี่ย
ไป ลงทางงู
เอาจริงดิ
เออเล่นงูกัน
เอ๊ะลูกเอ้ยเรายังไม่ได้เล่นสไลเดอร์ดีกว่าไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
ไปพี่แบ็คกราวไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ
ไปตากล้องตา
ว่ามึงต้องไปตัดบักเกอร์ออกจากห้องเลย
เฮ้ยเสร็จแล้วไปเล่นเด็กสไลเดอร์ไอ้เสร็จแล้วไปเล่นตรงไอ้เด้งดึงอะ
บอร์ด วิ่งบอร์ด
springboard ดีกว่าเสร็จแล้วไปเล่น springboard ไอ้สัตว์ มันก็ม่วนจังเลย
โอ้ยสัตว์ ให้ออกแฟงลงไปก่อนเลย ค่าฉมวก หนึ่งสองสาม
โอ้โห
มันหยุดมาได้ เจ็บแล้วส้นตีนกูนะ ไป
ไปแล้วเว้ยโอ้ยเชี่ย Holy shit
ตากูละ สัตว์แม่งทำไมไม่ไปวะ
พี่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 
มึงจะแข่งกันเหรอ เฮ้ยเว้ยจะกูเก็บขี้ไปเถียงเว้ยมึงพลาดตอน เฮ้ยไปแล้ว
ลงมาลงมาลงมาเลย
อะไรวะ
บ้า บ้า บ้า
ไอ้บ้าเฮ้ย
ไอ้ห่าเกือบตาย
กูจะลืมตาด้วยปะเฮ้ยกูขอเฮ้ยกูขอลองไหมเอา
โอ้ย
เดี๋ยวปะ เฮ้ยมึงจังไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่ายุ่งกับตัวกูโอ้ย โอ้ยพี่ พี่ พี่ปล่อยพี่ปล่อย พี่ โอ้ย สัตว์โอ้ยพี่ปล่อย
เฮ้ยกูลงไปช่วยปะลงไปช่วยแล้ว
เที่ยงยังไอ้สัตว์
คือเที่ยงครึ่งนะ
สามสอง
ไปเนอะ
หนึ่งศูนย์
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
มันดำน้ำมันดำน้ำ
อ๋อ
โอ้ตูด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 
ไปไปนึง
ไม่เอาหรอกฟักเลย
ฟังอะไรเนี่ยเฮ้ยกลับเที่ยงครึ่งแล้ว
เออ
อืมมันไม่ขึ้นเลยมันดำน้ำเป็นหมาไอ้สัตว์
เตะก้นมันดิ
ขึ้นไปดิเฮีย
เฮ้ย
เพื่อนขึ้นไปดิเฮียกูจะจมแล้ว
เฮ้ยกูมีอย่างหนึ่งที่จะเล่น
เล่นอะไร
แบบให้ขี่คอเสร็จแล้วตบคอกูเสร็จแล้วกูจะเด้งขึ้นอ่ะเออเออเล่นแบบนั้น
เล่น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 
ไปไป
มันต้องมีในคลิปอ่ะแบบนั้นมันต้องมีในคลิปอ่ะไอ้สัส ไปทางนู้น
ว้ากูจะจมแล้ว
นี่มาตรงที่ลึก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย ไปไหนกัน
ไปไปให้กูก่อนให้กูก่อน
ประมาณความลึกแค่นี้แหละน่าจะพอ
โอ๊ย
ๆมาตรงที่ลึกๆตรงนี้ตรงนี้
เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
ตรงนี้
โอ้ย
มาตรงนี้
Frank Bailey แอดมาครับ
มานี่เร็ว
เฟซบุ๊ก
ไหนกูลุกขึ้นไปหอยมันตรงนี้
เฮ้ยกูก่อน กูก่อน กูก่อน กูบอกว่ากูก่อน
ข้างหลังผีข้างหลัง ข้างหลังนี่ข้างหลังนี้คุณจะโดนไปทางนี้
โอ้จะถ่ายเด้อ
อีหวน
คิดในน้ำดีกว่าไอ้สัตว์ เวลาจบคลิปแล้วก็ทำอย่างเงี้ยแบงค์
บอก
แบงค์ แบงค์เวลาเราจะจบคลิปก็ทำ
ในน้ำดีกว่าเอาในน้ำดีกว่า มาใกล้ๆ มาใกล้ๆจะอ้วก
แบบทำให้เหมือนงูเลื้อยลงไปอ่ะแบงค์หลังมึงเป็นอะไรอ่ะ
มาใกล้ๆ
หลังมึงเป็นอะไรเป็นรอยเล็บอ่ะ
ว้าย บักบี้ ไอ้ เฮ้ย
มันอันตรายอันตราย
ว้าย อย่าอยู่กับกู
ไปไกลๆกูเลย ไปไกลๆกูเลย
กูขึ้นดีกว่า
มาใกล้ๆมาใกล้ๆขยับมาใกล้เรื่อย
ไปดีกว่าไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปไม่ทันเวลา บายแฟรงค์
ใกล้มาใกล้ เอาขอโทษนะครับช่วงนี้ที่เราไม่ได้ค่อยได้ทำคลิป เราไม่ว่างจริงๆนะครับ แต่ไงก็เราก็ยังทำคลิปเราก็ยังทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่ะ
โอ๊ย ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ๊ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ่า
โล
ห้า